นี่
น้องเลตัวอะไรใครตัวอะไรที่ลืมดู
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไร
เดี๋ยวอะไรไปดูให้ แต่เลไม่อยู่เซิร์ฟนี้ดิ
อ่ะแต่เราเขาเสือไม่ได้นะ
เออ
เออลืมไป
เออใช่รอ
ไหนไหน
ตัวอะไรเป็น ไอ้นี้มันแปลกๆนะเนี่ย
อาบูดู
บูดู บูดู
ใช่
บูดูด่า
เราได้เจอบูดู แต่บูดูมันไม่โจมตีตรงไหน ได้เป็นพ่อ
เราเราเรา เจ็ดนะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละบูดู
เออมีคนบอกว่าบูดูดีกว่าบูคิด
เออใช่บูดูดีกว่าฮูคิด
ถ้าอยู่บูดูดีกว่าบูคิดถ้าที่บูดูบูไม่บูคิด
เพราะบูดูนั่นเหรอ บูดูดีไม่รู้ไม่รู้แต่แค่รู้ว่าบูดูดีกว่าฮูคิด บูดู
เฮยโยฉันเป็นผู้ปกครองเขาเองอะ เข้าใจไหม
ใช่ ผมคือทีม Forsaken ทู
โอ้โอ้
พี่แอบบูดูอยู่
เหมือนบูดูมองไม่เห็นน้องนายอะเหมือนเบิร์ดอะ
ไม่บูดูเห็นพี่นั้นเนี่ย
สงสัย
มาเอามาหาพี่เร็วมามาหาพี่มันจะไม่ตีพี่มันจะไม่ตีพี่มันจะไม่ตี
มันจะตีพ่อก่อน มันบาปแล้วเลยถ้าตีพ่อ
เอ๊ะ เอาก็เป็น
ตีพ่อว่ะ
เฮ้ย ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ดมาให้ทั้งเซิร์ฟเลย
แกลูกล้อมันตีพ่อ
ซื้อศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ดมาทั้งทั้งเซิร์ฟเลย ทุกคนก็ อันบูดู
พวกเจอบูดูนะเนี่ย
บูดูบูดูสีหน้า
เดี๋ยวเสีย
เขาขอกูตกนรกแล้วกู ไอ้เหี้ยน้องนาย
อีก
น้องนาย
อะ
ถ้าบูดูฆ่าพ่อฆ่าแม่แสดงว่ามันจะบาปใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอา skin พ่อ skin แม่มันมาเลยดิ รับรองสีหน้ามัน
พ่อเกลียด
แต่ก็คือยังไงครูคิดจะเป็นลูกของศูนย์ศูนย์เจ็ด
ว้าว
เอ็น เจ็ด
เป็นลูกบุญธรรม
ใช่
แย่ บูดู ลูกอ่าอ่าแสดงว่าศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ดไม่มีลูกจริงๆ
อ้าวก็เขาเก็บครูคิดมาจากข้างทาง
โอ้โหข้างทางไม่บอกว่าสถานที่รับเลี้ยงเด็กวะ
ข้างทางจริงอะ
ข้างทางสวยงาม ท่านเกลียดข้าเกลียดท่าน คนที่พ่อจริงๆข้าเกลียดท่าน
เฮ้ย บูดูบูดูที่สามว่าแล้วบูดูดีอูคิด
อย่าไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่
แต่ฆ่าคนอื่นแต่ไม่ฆ่าพ่อ
อย่า ดีจริงๆรู้ไหมว่าบอกแล้วดีกว่า
มีคนบอกว่าบูดูดี
ก็จริงนะ
เสียง
แดด
ย้อนเลย
แพ้เช็ดแพ้เช็ด
โอ้ดาว
แอนเคจริงอ่ะ
เริ่มรอคนตายอยู่และจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย
ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อรอด
มันก็จะมีเสียงนะชัว
โอ้ พ่ออ่าแล้วโดนตียังไงอ่ะ
ส่วนผมแทบไม่โดนตีเลยครับ
เฮ้ยเหลือแค่สามคนไอ้นาย
สามคนแตกดีสอง
เหลือแค่
ก็ตอนนั้นโดนลูกฟ้ามันโจมตีอ่ะ
โคตรดีอ่ะบูดูดีกว่าคุณ อ่ะจริงนะโคตรดีอ่ะดีกว่าอีก นี่มัน นี่มัน ลูกอันดับหนึ่งในในใน Forsaken เลยดีกว่า
ไม่ไม่ไม่พวกยายต้องพูดคลิปอยู่แล้วเพราะอะไรเหรอ
น่ารักน่ารักสายตาน่ารักในสายตาพ่อดิส่วนคนอื่นน่ะน่าน่ากลัว ไม่ใช้ skin บาทแล้วก็ไม่ใช้ อันเจ็ดเจ็ดด้วยรับรอง ให้นายโดน damage เยี่ย เอาอัดเสียงแล้วนะ
อัดดิ ไม่หันมาดูบ้างเหรอ พี่ภูได้ออกคลิปแล้วดีใจไหม อ้าวเดี๋ยวว่าอย่าออกคลิปไง
เออมันเสียงอยู่ เออ เอ้ยเจ๊ใครอ่ะใครเป็นคนสั่งอ่ะ อัดเสียงด้วยใช่ไหมเนี่ย เย่ ถ้าลงคลิปวันไหนก็ได้นะแต่ไม่ใช่วันนี้ ขอตัดด้วยก็แล้วกัน โอ้ยโอ้ย
ไม่เลยอะน้องนายจะลงวันนี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยผมจะรู้ไม่ได้
ไม่เป็นไร โอ้ใครว่าโจมตีมาวะน่ะ
จริงมาเข้า
ก็เลยเป็นเชนนะ
เออเส้นตรีหัวซัน นี่ทีประเทศไทย
ความมหาความพิโรธ
ความพิรุธ
คืออันดับหนึ่ง
เอ๊ อะไรนั่นคือฆาตกรฆาตกรใครอ่ะไม่รู้จักเลย ไม่ใช่ตัวเดิมไม่ใช่คนเดิมนะ คนเดิมมีตัว แล้ว เป็นไปหาดวงจันทร์ดีกว่าดวงจันทร์จะไร้กับตา
พี่ให้ผมช่วยไหม
เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอา ลืมไป ผมลงไป ที่มีเกมไม่เลยแล้ว จริงๆ ซึ่งทำลายดูก็แบบเอาตัดผมให้อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีโปรป่ะเนี่ย เอาโปร ไอ้ว่าไม่ใช่หรอไอ้ โปร
พูดไง
โปรจริง
skill หนึ่งมันเป็น reload ไว
ไม่จริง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 มันเป็นไฟมันมันก็ไม่ มีโปรจริงเข้าไปเลย เนี่ย อาณาเขตมันเยอะหรือเปล่า ได้หรือเปล่าว่า คุณโทษตัวเองครับคุณโทษ คุณโทษว่าคุณโผมไม่โทษตัวเอง ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะไม่ต้องเปลี่ยนชื่อช่องด้วยขี้เกียจอยู่ในคลิปหนักเยอะ
ใช่น้องนายก็ไม่อยากเปลี่ยนเหมือนกัน
เย้ เดี๋ยวสักหน่อยก็เขาก็มาถามว่าคุณพี่ภูมิคือ สักหน่อย
เออใช่น้องนายไม่เปลี่ยนหรอก
เออ แย่ น่าเบื่อว่ะ
ถ้าน้องนายเปลี่ยนว่าว่าจีสควอตล่ะ
ทีสกอร์คือใคร มันจะเป็นอย่างนั้นเลยอะ
น่าจะเป็นสกิบิดี้ดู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 เย็ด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 
เย็ดเย็ด
อาทิตย์ อ่ะไอเชฟไอเชฟมาปั่นเครื่องอะไรเนี่ย เฮ้ย
ไม่มีอะไรน่าเล่น
พี่บูมดูไอเชฟดิมาดูเลย
ไม่มีตัวอะไรน่าเล่นหรอก
เฮ้ยไอเล่พี่ผมผมบักด้วง
โอ้ยไม่โหดอะ skin นี้มัน
เอาไปเลยเก้าล้านเต็มเก้าล้าน
โอ้ย skin พี่ skin อันเอาใต้คิวพี่ก็ยังมีผมเลยอ่ะผมผมแบบน้องเลเลย
ส่วนน้องนายส่วนน้องนายแทบไม่โดนอ่ะ
เกลียด skin เกลียดเกลียด skin นี้ของเจสันมากที่สุดเลย
มันตัวใหญ่ไง พูดจริงนะมันตัวใหญ่กว่าเจสันปกติ
เลิกอนาเขตดูดิโอ้ดูดิหัวโล้น
หัวโล้นอ้าวพี่คนนั้นหัวโล้นแล้ว
อะไรอะ
พี่คนนั้นหัวโล้น
สำหรับพี่หัวโล้นเลยเมื่อกี้นี่
เออน้องนายก็เห็นหัวโล้นเหมือนกัน แต่ก็คือ
เอออย่าโดนนะอย่าโดนนะ
เอออย่าโดนนะไอ้หนู
ไม่งั้นแกจะเป็นเหมือนพวกคนอื่น
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วไอ้หนูอย่าลีลา
เออไม่ ไม่ใช่
Bro please ขอขนมหน่อย กูไม่ให้
อิตาลีเบลอตในเวอร์ชันไทย
No please ขอขนมหน่อย
มันก็มีอีกอันหนึ่งนะ no please
ความฝันของพวกเราใกล้เป็นจริงแล้ว
อิตาลีเบลอตทู
ไม่ได้ความฝันเราใกล้เป็นจริง
ดุนมาดุนดีดุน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  ดุนมาดุนดีดุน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  เด็ดเลี้ยว
ความฝันเรากำลังเป็นจริงอะไร
เด็ด
No please ขอขนมหน่อย
No
ยังมีใครพิมพ์วะพี่บัวหันมาดู
ฮะ ท้อง เดี๋ยวเนี่ย
ใครวะเนี่ยเอาพิมพ์
ท้อง
ผมจะตายแทน
อีเลย
เหี้ย
เอ้ยพี่อยู่กับฆาตกร เออไม่ใช่สกินเหมือนฆาตกรเป๊ะเลย
นายเป็นเชเลสกี้
โอ้ยเกิดถ้าฆาตกรเกิดใกล้กันนี่บอกเลยว่า
ชิบหาย
จะไม่ไม่เกิดใกล้กันหรอก
I love
I love
I love her I love
you I love มันต้องมาเอาพี่ตลอดวะ
เจอแล้วศูนย์เจ็ด เอ็ม เจ็ด
เฮ้ยเอาจริงนะ ปืนระเบิดนี่เลือดลดโคตรเยอะ ประมาณห้าสิบสี่สิบ พี่ไม่เล่นแล้วพี่พี่แบบ พี่เดี๋ยวก่อนไป
แล้วพี่ภูกอดไปพี่ภูจะพูดอะไร เอา
หมด
มันหลบการโจมตีได้ อีบอายมันหลบการโจมตีได้
เอาลงคลิปเลย
เจอมาแล้ว โอ๊ย
มามามา พี่จะเพิ่มเสียงด้วย
วิ่ง ให้โอกาสผมเถอะ
โอ
ผม้เกือบได้กินไก่ทอดแล้วอ่ะ
ยไป
ขอแค่นี้แหละ คลิป
เดินเลี้ยว
คลิปนี้ขอแค่นี้พอ
อยู่บ้าน